สวัสดีค่ะ กลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดสุโขทัยขอนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดความรู้ในหัวข้อ เดือนมีนาคม หน่วยงานรัฐขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีแล้วหรือยัง ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสาม การขอเบิกเงินจากคลังตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณใด ให้กระทำได้แต่เฉพาะภายในปีงบประมาณนั้น ในกรณีที่ไม่สามารถเบิกเงินจากคลังได้ภายในปีงบประมาณ ให้ขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังได้ เฉพาะในกรณีที่หน่วยรับงบประมาณได้ก่อนหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณ และได้มีการกันเงินไว้ตามระเบียบเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินจากคลังแล้ว การขยายเวลาขอเบิกเงินจากคลังตามวรรคสอง ให้ขยายออกไปได้อีกไม่เกินหกเดือนของปีงบประมาณถัดไป เว้นแต่ มีความจำเป็นต้องขอเบิกเงินจากคลังภายหลังเวลาดังกล่าว ให้ขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เพื่อขอขยายเวลาออกไปได้อีกไม่เกินหกเดือน การขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี รอบเดือนมีนาคม ให้หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานผู้เบิกแทน ดำเนินการเลือก list และยืนยันข้อมูล confirm ใบสั่งซื้อสั่งจ้าง และหรือเอกสารสำรองเงินทุกประเภทที่ต้องการขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณ ในระบบ New จี เอฟ เอ ไม เอ ไทย มีสองกรณี ได้แก่ กรณีหนึ่งสร้างไว้เป็นเอกสารสำรองเงิน ซี เอ็กซ์ หรือ ซี เค กรณีสองสร้างไว้เป็นใบสั่งซื้อจ้างเช่า โดยให้หน่วยงานดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ กรณีหนึ่งหน่วยงานสร้างไว้เป็นเอกสารสำรองเงินประเภท ซี เอ็กซ์ หรือ ซี เค มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง หน่วยงานดำเนินการ list เอกสารสำรองเงินโดยใช้คำสั่งงานสงศูนย์สอง เมื่อดำเนินการแล้วสถานะเอกสารคือ สองสอง สอง หน่วยงานแจ้งต้นสังกัดดำเนินการ confirm เมื่อดำเนินการแล้วสถานะเอกสารคือ สามสอง สาม กรมบัญชีกลางอนุมัติรายการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน เมื่อดำเนินการแล้วสถานะเอกสารคือ สี่สิบ ค่ะ ขั้นตอนการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีหนึ่งหน่วยงานสร้างไว้เป็นเอกสารสำรองเงิน ประเภท ซี เอ็กซ์ หรือ ซี เค มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เข้าระบบ New จี เอฟ เอ ไม เอ ไทย เลือกระบบบันทึกหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบบริหารงบประมาณ เลือกกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีหรือขยายเวลาเบิกจ่าย และเลือกสงศูนย์สองค่ะ ให้ตรวจสอบความถูกต้อง รหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย ปีงบประมาณซึ่งระบบแสดงอัตโนมัติ หากถูกต้องแล้วให้กดแสดงรายการค่ะ จะปรากฏรายการเอกสารสำรองเงินให้หน่วยงานเลือกรายการเอกสารที่ต้องการขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี เมื่อหน่วยงานเลือกรายการเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกรายการค่ะ ระบบจะแสดงหน้าต่างดังภาพ ให้กดบันทึกข้อมูลและกดปิดค่ะ จากนั้นกดโอเค หลังจากที่หน่วยงานดำเนินการ list รายการเอกสารขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีเรียบร้อยแล้ว ให้แจ้งกรมต้นสังกัดกดยืนยัน confirm ค่ะ เมื่อกรมต้นสังกัดยืนยัน confirm รายการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว ให้หน่วยงานตรวจสอบรายการเอกสารโดยเรียกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ เอ็น เอฟ เอ็ม เอ หกสิบ โดยสถานะเอกสารจะต้องเป็นสถานะ สามสิบสอง ค่ะ การเรียกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ เอ็น เอฟ เอ็ม เอ หกสิบ ให้หน่วยงานเข้าระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอ ไทย จากนั้นเลือกระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐค่ะ เลือกระบบการบริหารงบประมาณ เลือกรายงานเอกสารสำรองเงิน และเลือกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ เอ็น เอฟ เอ็ม เอ หกสิบ ค่ะ กดเลือกเดือนมีนาคม กดเลือกทุกสถานะ และกดแสดงรายงานค่ะ กรณี สอง เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีหน่วยเบิกจ่ายสร้างไว้เป็นใบสั่งซื้อสั่งจ้าง มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้หน่วยเบิกจ่ายดำเนินการขยายเวลาเบิกจ่ายเงินโดยใช้คำสั่งงานอสศูนย์หนึ่ง เมื่อดำเนินการแล้วสถานะเอกสารคือ สองสอง สอง ให้หน่วยงานแจ้งต้นสังกัดดำเนินการ Confirm พี โอ เมื่อดำเนินการแล้วสถานะเอกสารคือ สามสอง สาม กรมบัญชีกลางอนุมัติ พี โอ เมื่อดำเนินการแล้วสถานะเอกสารคือ สี่สิบ ค่ะ ขั้นตอนการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีสองหน่วยงานสร้างไว้เป็นใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ให้หน่วยงาน เข้าระบบ New จี เอฟ เอ ไอ เอ ไทยเลือกระบบบันทึกหน่วยงานภาครัฐค่ะ เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกกระบวนการขยายเวลาเบิกจ่ายและการเงินไว้เบิกเหลื่อมปีใบสั่งซื้อสั่งจ้าง และเลือกอสศูนย์หนึ่งค่ะ ให้หน่วยงานตรวจสอบความถูกต้อง รหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย ปีงบประมาณซึ่งระบบแสดงอัตโนมัติ หากถูกต้องแล้วให้กดแสดงรายการค่ะ จะปรากฏรายการ พี โอ ให้หน่วยงานเลือกรายการ พี โอ ที่จะขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี จากนั้นกดบันทึกรายการค่ะ หลังจากที่หน่วยงานดำเนินการเลือกรายการใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่ขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีเรียบร้อยแล้ว ให้แจ้งกรมต้นสังกัดกดยืนยัน confirm ค่ะ เมื่อกรมต้นสังกัดยืนยัน confirm รายการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว ให้หน่วยงานตรวจสอบรายการเอกสาร โดยเรียกรายงาน พี โอ ขอขยายเบิกจ่ายกันเงินเหลื่อมปี โดยสถานะเอกสาร จะต้องเป็นสถานะ สามสิบสอง ค่ะ การเรียกรายงานแสดงเอกสารสำรองเงินสำหรับส่วนราชการ ให้หน่วยงานเข้าระบบ New จี เอฟ เอ ไอ เอ ไทย จากนั้นเลือกระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐค่ะ เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกรายงาน พี โอ ขอขยายเบิกจ่ายกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีค่ะ ให้ตรวจสอบความถูกต้อง รหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย ปีงบประมาณซึ่งระบบแสดงอัตโนมัติ จากนั้นเลือกรายงานใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่พัสดุขอขยายเวลาเบิกจ่ายรอบมีนาคม กดแสดงรายงานค่ะ จะปรากฏรายงานดังภาพ ให้สังเกตสถานะเอกสาร สามสิบสอง คือได้ดำเนินการขอขยายเวลาเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ กลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดสุโขทัยขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ